สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันอังคารที่ 28 นะครับ ตุลาคม 2568 นะครับมาเมื่อคืนนี้ก็มีการไลฟ์นะไลฟ์แม่ภาษาอังกฤษหนึ่ง พี่น้องก็เข้ามา ชมกันเข้ามาให้กำลังใจกัน ก็คุยกันหลากหลายประเด็นนะครับ เมื่อวานนี้ก็ใครที่ไม่ได้เข้ามาดูก็ฝาก ไปชมย้อนหลังด้วย คำถามต่างๆนะที่ติดข้อสงสัยอะไรหลาย ๆ อย่างเมื่อวานนี้ในช่องไลฟ์คิดว่าต่อไปเยอะพอสมควรนะครับ ขาดอย่างเดียวคือเรื่องของอาการบาดเจ็บ อัปเดตอาการบาดเจ็บเดี๋ยววันนี้มีโดยเฉพาะของกัปตันมาตินเอเรนการ์ดด้วยนะครับ และประเด็นที่สื่อต่างชาติแม่งก็เล่นเรา ในเรื่องของ set piece จริงหรือเปล่าที่เขาบอกว่าอาร์เซนอลกำลังทำลายพรีเมียร์ลีก <laughs> เดี๋ยวมาคุยกันนะครับ สื่อใหญ่สักด้วย วันนี้มิสเตอร์เลมาอีกแล้วนะครับนี่แค่เปิดก็อร่อยครับ นี่คือรสมันฝรั่งแท้ครับ มันฝรั่งเล่ทอดกรอบเป็นแบบแผ่นเรียบนะ original นะครับมานะครับ มีทั้งไขมันมีทั้งโปรตีนนะ แต่ว่าก็ต้องทานในปริมาณที่เหมาะสม แล้วก็สำคัญคือ ดื่มน้ำตามกันไปเยอะๆนะครับทีนี้ก็ต้องเรียนตามตรงเพื่อสุขภาพของเรานะ อะไรที่มันอร่อยก็อร่อยแต่อะไรที่มันเยอะเกินไปก็อาจจะไม่ดีก็ได้นะครับ นี่ขนาดเยอะขึ้นจุใจนะครับ เลรส original นะครับ แค่เปิดก็อร่อยจนหยุดไม่ได้เลยทีเดียวนี่ในช่องสินค้าเลือกซื้อได้เลยนะครับ เป็นกำลังใจกับทีหวยด้วย และทีมงาน AIA ยูที่จะหายไปไหนแล้ววะตุ๊กตุนเราหายเว้ย <laughs> ตุ๊กตุนเราหายเว้ยเอาอยู่นี่แม่ ขออภัย เอาไปเก็บไว้เอง ทีมงาน AA UT 21 นะครับ ที่พร้อมให้คำปรึกษาแล้วก็ให้การบริการในเรื่องของประกันชีวิตประกันภัยประกันอุบัติเหตุนะครับ เพิ่มค่ารักษาพยาบาล โรคร้ายแรงนะ ประกันเดินทาง ประกันบ้านประกันโรงงาน แล้วก็ประกันรถยนต์ด้วยมีพร้อมเลย หรือจะมาร่วมงานกันได้ก็ TONTCRAB ต้นครับภาษาอังกฤษตัวเล็กเลยนะครับทางไลน์นะ จากสถิตินะครับจนถึงเมื่อวันก่อนนี้ในฟุตบอลพรีเมียร์ลีก นะฟุตบอลพรีเมียร์ลีกที่เราเปิดบ้านชนะคริสตัลพาเลซไป1-0ก่อนหน้านั้นเราก็บุกไปชนะฟูแล่มนะครับ1-0มันก็กลายเป็นประเด็นที่ว่าแม่อาร์เซนอลทำไมเก่งเหลือเกินโดยเฉพาะในลูกของ set play อย่างนี้ ถ้าเผื่อสมมุติว่า เปิด corner แล้วโหม่งตุ้งเข้าไปเลยนะถือว่าเป็นลูกจาก set play set piece ใช่ไหม แล้วถ้าเผื่อสมมติว่า โยน corner เข้าไปปุ้งโดนมงทะเลาะอักมา แล้วก็เราทำประตูได้ในจังหวะที่3เงี้ยนับใช่ไหม <laughs> ถามก่อนนับใช่ไหมเอาจะนับก็นับไม่ว่ากันนะครับตอนนี้ถึงสถิตินะตอนนี้นะครับ เราได้ประตูเฉพาะพรีเมียร์ลีกนะ เฉพาะพรีเมียร์ลีกครับได้ประตูจากลูก set piece นับหมดไม่ว่าจะเป็น corner หรือว่าเป็นลูกฟาวล์ครับทั้งหมด9ลูกเข้าไปแล้วในฤดูกาลนี้ นะครับในฤดูกาลนี้เรายิงไปทั้งหมดเฉพาะพรีเมียร์ลีก16ลูก16ลูกนะ ได้จากลูก set piece 9ลูกเป็นอันดับ1ของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเลยนะครับในขณะที่ได้ลูกจุดโทษ2ลูกก็เป็นอันดับ1แล้วลูกจุดโทษฤดูกาลนี้น้อยเหมือนกันนะ <laughs> นะแล้วก็ได้2ลูกนะได้จุดโทษนะแล้วก็ได้จาก open play ครับ5ประตู5ลูก ใน open play นี้เราดูอันดับที่17ซึ่งถือเป็นการทำประตูจากการเล่น open play ได้แค่5ลูก มีใครแคร์ไหมฮะ แฟนๆอาร์เซนอลแคร์ไหม ผมถามหน่อยแฟนๆที่ห้วยด้วยกัน แคร์ไหม การที่เราได้บอลจากการเล่น open play แค่5ลูกอ่ะจาก16ลูกอ่ะ น้อยกว่าครึ่งอ่ะ มีใครแคร์ป่ะ ส่งเสียงมาหน่อยไม่ได้แล้วมันต้องได้บอลจาก open play เยอะหน่อยมันเป็นการเล่นนะจะต้องแบบแสดงผลงานการเข้าทำมีใครแคร์ป่ะผมถามนิดนึงแหละแสดงความคิดเห็นมาได้ในห้อง <laughs> สำหรับตัวผม กูไม่แคร์ ย้ำอีกครั้งกูไม่แคร์ จะเอาหำเข้าจะเอาตูดกระดกเข้าไปนะล่าสุดพี่เลโดตสากูตีเข่าหลังสวนเลยฮะ ตีเข่าเข้า ใครนะสลิบาเอาตูดกระแทกเข้าใช่ไหม ถูกว่า มันไม่ผิดกติกาคือไม่เอามือตบบอลเอาเป็นว่า กูเอาหมด แม่มีการกางสถิติมาโอ้โหได้จาก set piece 9ลูกนะโอ้โหนะและที่สำคัญอะไรรู้ไหม ESPN นะแม่งสื่อใหญ่ เลยนะ ESPN พวกเราคงรู้จักนะที่ถ่ายทอดกีฬาอะไรเนี่ย ออกมาแขวะเรา เมื่อวันที่21เมื่อวันที่21ตุลาคม อันนี้แฮนโดนะครับต้อง Hand of Football เนี่ยเอามาโปรยเลยนะเพราะว่าเขาคงทนไม่ไหวแล้ว เราอย่าเป็นฝ่ายที่ถูกกระทำย่ำยีเชื่อไหม เดี๋ยวจะบอกว่าเพราะอะไร นะเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยโดยผู้สื่อข่าวไลอันโอแฮนลอนเนี่ย บอกว่า เชื่อไหมว่าอาร์เซนอล กับลูก set piece ของเขากำลังจะทำลายพรีเมียร์ลีก แปลกไหม กำลังจะทำลายพรีเมียร์ลีกสีสันการทำประตูจะหายไป ตลกไหมอะนะ แต่ ผู้สื่อข่าวคนเดียวกันเนี่ยไลอันโอแฮนลันเนี่ย รายงานเมื่อปี 2019 ปี 2019 นะ เดือนจูนนะปี 2019 ชมลิเวอร์พูลครับ The Secret to Liverpool Success in 9 20 18 18 2018 2019 อ่ะ บอกว่าลิเวอร์พูลกับลูก set piece จะเป็นเคล็ดลับความสำเร็จทำให้พวกเขาคว้ารางวัลที่ยิ่งใหญ่ ผู้สื่อข่าวคนนี้ฮะไอไลอัน ปี 2019 ฮะชมลิเวอร์พูลนะ set piece จะพาลิเวอร์พูลสู่ความยิ่งใหญ่ และก็คว้าถ้วยรางวัล ในขณะที่ปี 2025 ฮะเมื่อวันไม่กี่วันมันมีบอกว่า set piece ของอาร์เซนอลกำลังจะทำลายฟุตบอลพรีเมียร์ลีก ไลอัน <laughs> มึงไม่ต้องเชียร์ทีมกู แต่มึงอย่าแซะอย่าแขวะทีมกูได้ไหม digital footprint เนี่ยมันเป็นหลักฐาน ทำไมระบบการเล่นที่มันต้องใช้ corner มั่ง set piece บ้าง ได้ลูกฟาวโยนเข้าไปทำประตูได้บ้าง มันทำลาย ฟุตบอลอังกฤษ ตรงไหน หรือว่าเพราะว่าอาร์เซนอลทำได้มากกว่า หรือเปล่า อิจฉาริษยา ในขณะที่ผลงานทีมตัวเองไม่ดีหรือเปล่า ย้ำอีกครั้งนะ ปี 2019 ลงเลยใน ESPN เลย ความสำเร็จของลิเวอร์พูลมาจากลูก set piece นี่แหละจะทำให้ไปสู่แชมป์ ของเราบอกว่า set piece ของเรากำลังจะทำลายพรีเมียร์ลีก เอาไปอีกครั้งหนึ่งฮะ ไลอัน ESPN พูดไปเลย มันตลกอะ สองแมตช์ล่าสุดครับ จากเลโดทอสซาที่ได้ในชนะฟูลแลม แล้วก็ในแมตช์ที่เรา ชนะคริสตัลพาเลซจากเอลเซ่ก็มาจากลูก set piece เป็นลูก corner ทั้งคู่อ่ะ ถูกไหมแล้วก็จากลูกจากของล่าสุดกับคริสตัลพาเลซก็เป็นลูก set piece ที่โหม่งออกมาและเอลเซ่ตะบันเข้าไปอ่ะมันเลยทำให้เป็น9ลูกและเป็นทีมที่ทำประตูจากลูก set piece ได้มากสุดในยุโรป ตอนนี้ นะครับ มันเกิดขึ้นจากอะไรที่เราได้ประตูจากตรงนี้ ต้องนึกก่อน เราเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ลูกเกมเกิดอะไรขึ้น เราถึงได้ลูกฟาวล์เราถึงได้ corner เกิดอะไรขึ้นครับ ดาวิด เรยาเตะยาวจากกรอบประตู ผู้รักษาประตูชกบอลออกหลังได้ corner เลยหรือเปล่า ใช่ไหม มันเกิดจากการที่เราเล่นเกมรุกเกมบุกถูกไหมอะ บุกกดดันคู่ต่อสู้นะยิงฉลับออกประตูเซฟออกหลังโยนครอสเข้าไปจะเข้าหัวของเรากองหลังมุงสกัดออกหลังกลายเป็นลูกคอร์เนอร์พยายามทำเกมเข้าไปถูกเสียบสกัดบริเวณกรอบเขตโทษกลายเป็นลูกฟาวล์ เหล่านี้ต่างหากนะครับที่เป็น สารตั้งต้นที่ทำให้ได้ลูก set piece ได้ลูก set play ได้ฟรีคิกอ้าวพูดง่ายๆแม่ง โมโห เหล่านี้หรือเปล่า การที่เราเล่นเกมรุกเกมบุกเข้าใส่คู่ต่อสู้ เตะทิ้งเตะขว้างเตะออกหลังเตะสกัด ทำมาให้ได้ลูกเหล่านี้นะไหมได้ corner ไหมได้ลูกฟาวล์อย่างนี้ใช่หรือเปล่า ทำไมมึงไม่มอง หลายคนกูรู้เริ่มแล้วนะฮะบอกโอ้สงสัยจะเอาดีในเรื่องสีเอาดีกูก็เอาอะ ถ้ามันมีของดีขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งเอาไหม ค้นพบสูตรสำเร็จน่ะเอาไหม แล้วถามหน่อยฟุตบอลอังกฤษนะพี่น้อง ตาย แสดงว่าแล้วอันนี้แม่งเกิดไม่ทันมึงเกิดไม่ทันทีมสโต๊กมึงเกิดไม่ทันวิมเบิลดัน ถูกไหม สไตล์บอลอังกฤษคือ direct ฟุตบอลครับ ถูกไม่ถูกและคนที่เข้ามาเปลี่ยนแปลง คนที่เข้ามาทำให้เห็นการต่อบอลเพิ่มมากขึ้นคือป๋าอาร์แซนเวนเกอร์ครับ จากอาร์เซนอลครับ ที่คุณได้เห็นการต่อบอล มาจากอาร์เซนอลครับ ก่อนหน้านี้ยังตะบี้ตะบันโยนบอลกันอยู่เลยครับ แมนยูเล่นยังไงครับ ปีกซ้ายและอันกิกปีกขวาเบคแฮมกูก็โยนถูกไหมครับ ลูกฟรีคิกของเบคแฮมที่ยิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำ ทำลายฟุตบอลพรีเมียร์ลีกหรือเปล่าครับ ถาม หรือผลตั้งก่อนตอนนั้นมี ปีเตอร์เบสลีย์มีจอห์นบาร์นมีปีกเก่งๆที่โยนครอสเข้าไปฟรีคิกเก่งๆยิงฟรีคิกที่รุนแรง ทำลายมาตรฐานฟุตบอลพรีเมียร์หรือเปล่า ถูกไหม ก็ถึงบอกไง ไม่ต้องเชียร์ไม่ต้องเขียนเชียร์แต่ว่าอยากเขียนแซะ ตอนนี้พออาร์เซนอลเล่นได้แบบนี้ปุ๊บโอ้โหบรรดากูรูช่องต่างๆแม่ เกาะเป็นเห็บเลยฮะ เกาะเป็นเห็บเลยชื่นชมอุ้ย เป็นแชมป์แน่นอนเลย เล่นแบบอย่างนี้นำยาว ก่อนหน้านี้มึงด่าพวกกูอยู่เลย <laughs> ก่อนหน้านี้ มึงด่าเจ๊ใต้อยู่เลย แล้วโดยเฉพาะไอ้กูรูช่องอาร์เซนอลด้วยโอ้โหตอนนี้ชื่นชมอะไม่กระดากปากก็ถามจริงวะ กระดากปากไหมอะ ก่อนหน้านี้ 4-5 แมตช์ก่อนนี้ด่าเขาปาปาคมคมอะ เรื่องการซื้อตัว นะการซื้อตัวการแพ้ลิเวอร์พูลการหลุดเสมอแมนซิตี้โอ้โห ด่ามาเป็นพลวันเลย แต่ตอนนี้กลับมาชื่นชมอุ้ยถามจริงไม่มีอะไรรู้สึกกระดากปากมั้งเหรอ ไอ้เรานี่แหละแม่งให้กำลังใจกันมาตลอดนะ โดนด่าโดนอะไรช่องเนี้ยแม่งให้กำลังใจกันตลอดถูกไหม เอาใครเห็นมั่ง แล้วพอเวลาจะกลับมาชื่นชมก็ขอชื่นชมแม่งอย่างสุดหัวใจเหมือนกัน และใครที่เข้ามา งองแงงงแงงดีดออกแม่งไม่สนใจไม่ต่อล้อต่อเดียด้วยดีดออกแม่ง อุ้ยดีใจเกินไปนะอุ้ยเพิ่งเริ่มนะเริ่มได้หมายรีบเฝ้าถ้วยนะดีดแม่งออกไป ไม่ <laughs> สนใจ ถูกป่ะโอ้โหนี่เห็นไหมคิดดูแล้วกันว่าสื่อต่างชาติแม่งก็เล่น คือมันไม่ให้เห็นความยุติธรรมไงว่าสิ่งต่างๆพวกนี้ เราสร้างมาขนาดไหน ใช่ป่ะถึงขนาดบอกเลยบอกว่าโอ้โหวันมืดมนกำลังรอพรีเมียร์ลีกอยู่มึงบ้าแล้ว <laughs> นะก็ พวกเราไม่ต้องนั่นหรอกนี่เอาข่าวมาให้ฟังมาให้ชมกันเพราะว่ากระแสมันเป็นแบบนี้แต่ก็ถึงบอกไงบอกว่า มันไม่ทำอะไรให้เราพวกให้เรา ท้อถอย มันก็แค่แขวะ ใช่ไหมแล้วก็ลูกทีม ของเมโยต้าแม่งแข็งแกร่งจะตายแต่ละคนเห็นไหม ปัญหาลุมล้อมทั้งนั้นนะแต่ละคนน่ะถ้าในเรื่องชีวิตส่วนตัว แต่ทุกคนไม่สนใจเลย ก้มหน้าก้มตาลุย การแข่งขันในทีมมีขึ้นสูง ซึ่งนักเตะทุกคนก็บอกเลยบอกยอมรับได้ มอสเคล่าก็บอกเลยบอกว่ายอมรับได้ที่เข้ามาเนี่ยเป็นนักเตะคนอื่นๆที่เล่นในตำแหน่งกองหลังและจะเข้ามาสู่ทีมที่มีทั้งวิลเลียมซาลิบามีทั้งมากันเยสอย่างเงี้ย เป็นคนอื่นๆถอดใจแล้วกูไม่มาหรอกโอ้โหแม่งตัวสำรองชัดๆโอ้โหเซนเตอร์ตัวจริงอยู่ตั้งสองคน มอสเคล่าบอกว่าไงป่ะเขายินดีที่จะมาแข่งขันกับสองคนนี้ ยินดีเลยฮะ พร้อมเลยที่จะมาแข่งขันกับสองคนนี้ทัศนคติแม่งบวกโคตรบวกเลยถูกไม่ถูก เปียโลคาบินเป้บอกเลยบอกว่า น้อมรับเลยแล้วก็ยอมรับการแข่งขันด้วยรู้ว่ามีการแข่งขันแต่อยากจะมา เห็นปะ นี่คือทัศนคติของนักเตะเราโอ้โหแม่งโคตรดีเลยเพราะฉะนั้นเล่นไปเถอะ เราสังเกตเห็นไหมตอนนี้ฟอร์มแต่ละคนที่แบบเคยว่าโดนถูกโดนว่าเมื่อตอนต้นฤดูกาลมาร์ตี้ทอสายมาขายแม่งไปขายไปเถอะขายมาร์ตี้ลูกรักขายไปตอนนี้เงียบเชียบเลย เพราะอะไรฮะมันต้องให้เวลาเขาว่าให้เวลาเขาปรับตัว ต้นฤดูกาลคุณจะมาถึงปูดปาดปูดปาดเลยแหมมันก็ค่อยๆหน่อยถูกไหม มันก็ค่อยๆหน่อย หนังในลายของเชสโก้ในลายของอะไรต่างๆเนี่ยคุณเคยผมเห็นไปวิพากษ์วิจารณ์เขาไหม คุณเคยเห็นผมไปวิพากษ์วิจารณ์ทีมอื่นไหม โอ้ยเชสโก้แม่งมายังไม่นู่นนะผมไม่เคยพูดเพราะอะไรแม่งเขาเพิ่งมาก็ต้องให้เวลาเขาปรับตัว นักเตะเพิ่งย้ายมาจากลีกอื่นเนี่ยต้องมาปรับตัวต่อให้ย้ายมาจากลีกเดียวกันแล้วมาอีกทีมหนึ่งก็ต้องให้เวลาปรับตัวปรับตัวกับสภาพแวดล้อมปรับตัวกับแท็กติกปรับตัวกับเพื่อนร่วมทีม มันต้องให้เวลา ถูกไหมเครื่องบินยังมีรันเวย์ให้บินเลยเครื่องบินเล็กก็รันเวย์ไม่ต้องยาวหน่อย แต่ถ้าเครื่องบินใหญ่ๆจัมโบ้พวกเอนู่นนี่นั่นรันเวย์ก็ต้องยาวหน่อยถ้ารันเวย์สั้นขึ้นไม่ได้ตกตาย มันก็ต้องมี ระยะทางมีเวลาให้เขาถูกไหมครับนะ บอกเลยว่า <laughs> ก็บอกว่าตอนนี้สำคัญสุดนะ จะมีทีเด็ดอีกอันหนึ่งคือเรื่องลูกทุ่มไกล ลูกทุ่มไกล ไอ้นี่ก็บอกเดี๋ยวลูกทุ่มไกลจะกลายเป็นทำลายพรีเมียร์ลีกเฮ้ยมึงรู้จักดีแลบป่าวะ <laughs> ดีแลบอะของสโต๊กอะ ของสโต๊กซิตี้เมื่อก่อนเนี้ย จอห์นดีแลบใช่ไหม ถ้าเผื่อจำชื่อผิดขออภัยที่แม่งทุ่มไกลอ่ะทุ่มจนบาดเจ็บไหล่อ่ะเป็นนักเตะบอลเป็นนักเตะสโต๊กที่บาดเจ็บ ตรงไหล่ <laughs> บ่อยสุดผมจะทุ่มไกลจริงๆ ปีเตอร์พูลิสแบบว่าเป็นโค้ชตอนนั้นที่ใส่หมวก เขาก็เล่นแบบนั้นโยน direct โยนนะ แล้วก็เอาตัวรอดได้หลายปีด้วยสำหรับสโต๊กซิตี้อ่ะ <laughs> ถูกไหม เดี๋ยวมาอัปเดตในเรื่องของมาร์ตินเอเดนการ์ดนะครับเมื่อวานพี่น้องหลายคนถามมาในช่องไลน์นะผมบอกว่าผมให้ไม่ทันแต่ว่าเช้านี้มีมานะครับ ตอนนี้นะฮะมาร์ตินเอเดนการ์ดนะครับกำลัง กลับเข้าสู่สนามแล้วนะครับแล้วก็แต่ยังไม่ได้ลงสนามหญ้าตอนนี้เข้าสู่ยิมเรียกความฟิตของกล้ามเนื้อก่อน นะครับ MCL เขาบอกว่าในไทม์ไลน์เนี่ยตอนนี้อยู่ในช่วงที่กำลังควบคุมความแข็งแรงและการฟื้นฟูกล้ามเนื้อประสาท กล้ามเนื้อมันหายไปช่วงที่หยุดถูกป่ะ ก็ต้องเพิ่มแล้วก็ฟื้นฟูให้มันมีความแข็งแรงให้มีการ ตื่นตัวมากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะรองรับกับเกมหนักๆตอนนี้อยู่ในยิมและก็กำลังทำหน้าที่อย่างหนักนะครับทีมแพทย์ นะครับทีมแพทย์โดยคุณหมออิกบอลนะยืนยันออกมานะครับว่า มาร์ตินเอเดนการ์ดจะกลับมาวิ่งในสนามและฝึกซ้อมเต็มรูปแบบ กลับมาวิ่งในสนามนะการกลับมาวิ่งสนามนั่นคือการลงน้ำหนักที่หัวเข่าได้อย่างเต็มที่ ทันผมใช่ไหม ช่วงระยะนี้อยู่ในยิมเพื่อฟิตกล้ามเนื้อกับการโยกไปโยกมาเดินเบาๆการเล่นลงน้ำใช่ไหมเอายืดแข้งกำลังอันเนี้ย เป็นการเรียกฟื้นฟูกล้ามประสาท หลังจากนี้นะครับในอีก2สัปดาห์จะกลับสู่สนามหญ้า นะ ลงฝึกซ้อมในสนามอย่างเต็มรูปแบบในประมาณ 2-3 สัปดาห์ การคาดหมาย ในไทม์ไลน์ที่ส่งให้พี่เมเกต้าโดยทีมแพทย์ระบุว่า ความพร้อมของมาร์ตินเอเดนการ์ดนะครับ จะทันเวลาที่หลังจากจบเบรกทีมชาติที่จะถึงนี้ และแมตช์ที่คิดว่ากัปตันมาร์ตินเอเดนการ์ดจะพร้อมคือแมตช์ที่เราจะทำศึกนอร์ทลอนดอนกับท็อตแนมฮอสเปอร์ ล่าสุด เป็นแบบนี้ นึกออกไหมเราจะเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์เนี่ยในวันที่ 23 พฤศจิกายนเพราะว่าแมตช์สุดท้ายที่เราจะเตะกับซันเดอร์แลนด์เนี่ยวันที่6วันที่ 9 บุกไปเยือนซันเดอร์แลนด์วันที่ 9 ในพรีเมียร์ลีกหลังจากนั้นจะพักเบรกให้กับ ฟุตบอลทีมชาติอีกประมาณ2 week ช่วง2 week นั้นก็เป็น2 week ที่มาร์ตินเอเดนการ์ดจะเรียกความฟิตออก จะเข้าสู่สนามหญ้าจะเข้าสู่โหมดการซ้อมแบบเต็มรูปแบบแล้ว นะครับนี่คือล่าสุดของมาร์ตินเอเดนการ์ดคนที่เราห่วงนักห่วงหนานะครับในขณะที่อีกคนครับคลายฮาเวส ข่าวดีมากๆคลายฮาเวสลงภาพใน IG ของเขานะครับ เขารวบรวมมานะก็คือแบบช่วงว่างก็กูจะไหนจะต้องเรียกความฟิตอะไรแล้วนะก็ลงอินสตาแกรม เขาบอกว่า จาก2เดือนที่ยากลำบาก จาก2เดือนที่ยากลำบากมันกำลังจะจบลงแล้ว <laughs> นั่นก็คือ มีภาพของคายฮาแวร์ตนะครับทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นเลี้ยงวัวด้วยนะให้หญ้าม้าอะไรพวกนี้เขาบอก2เดือนที่ยากลำบากกำลังจะผ่านไปแล้วก็มีภาพของคายฮาแวร์ตนะครับมีภาพของแครเบียนเชซุสอยู่ในสนามคาเบรียลเชซุสอยู่ในสนามแล้วด้วยนะคายฮาแวร์ตก็อยู่ในสนามแล้วด้วยนะครับแสดงว่าเขาลงน้ำหนักได้แล้วถ้าลงอยู่ในสนามหญ้าเมื่อไหร่มีการ speed มีการอะไรเมื่อไหร่แสดงว่า เขา กำลังอยู่ในช่วงฟื้นฟูและกำลังจะซ้อมเต็มรูปแบบแล้วนะครับแมตช์ล่าสุดที่เราชนะคริสตัลพาเลซก็มีอยู่2หน่อที่แอบมาดูไม่แอบมาดูหรอกมารอพักพวกมารอทักทายพักพวกก็คือคาราเบียนเจซุสกับโนนี่มาดูอิเก้ โนนี่มาดูอิเก้นี่ต้นเดือนพฤศจิกานะต้นเดือนพฤศจิกาเนี่ยน่าจะได้ส่วนในรายของคาราเบียนเจซุส การคาดการณ์ที่เป็นทางการก็น่าจะเป็นไปปลายปีนะครับหรืออาจจะก่อนอันนี้ก็ต้อง รอดูความชัดเจนนะครับส่วนในรายของพี่ข้าวเด็กแคนไลท์นะครับกาลเบนมาเตลี่ริคาโดคาราฟิโอลี่บุกโยซาก้าวิลเลียมสลิบารวมถึงมากันเยสที่มี5คนเนี่ย เดี๋ยววันนี้น่าจะ <coughs> ขออภัย วันนี้น่าจะ รู้นะเพราะวันนี้น่าจะมีการสัมภาษณ์นะครับสัมภาษณ์พี่มิเกลอาร์เตต้านะว่า อาการบาดเจ็บอาการที่เห็นนักเตะที่ต้องเดินออกจากสนามแบบสภาพแบบไม่ค่อยดีอะไรพวกนี้ จะ มีส่งผลอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะลงเตะนะ ลงเตะในเดี๋ยวผมกลัวดูวันผิดไง บอลคาราบาวครับอ่ะ เราจะลงเตะนะครับในคืนวันพุธ กลางคืนวันพุธนะไม่ใช่คืนวันอังคารนี้นะ วันพุธคืนวันพุธ พรุ่งนี้ตอน 02:45 น.เราจะเตะกับไบรตัน ทำศึกคาราบาวครับกับไบรตันนะ 02:45 น.หลังจากนั้นขยับไปเป็นวันเสาร์ป่ะ วันเสาร์เลย ขยับไปเป็นวันเสาร์ในการที่เราจะบุกไปเยือนเบอร์ลี่ นะเพราะฉะนั้นเราก็ได้พักเตะคืนวันพุธใช่ไหมพฤหัสศุกร์โอ้โห3 วัน นี่แหละต้อง rotation ให้แบบดีมากๆอ่ะหลังจากนั้น เตะกับเบอร์ลี่วันที่1เสร็จปุ๊บเนี่ย วันที่3เราต้องไปไม่ใช่เดี๋ยววันที่4เราต้องไปเยือนสลาเวียปราก แล้วก็ก่อนจะกลับมาเตะกับซันเดอร์แลนด์นะ ดูฝีมือของพี่ต้าแล้วกันว่าจะบริหารจัดการทีมอย่างไร นะ ก็เดี๋ยววันนี้ครับไม่วันนี้น่าจะวันนี้แหละ วันนี้แหละพี่ต้าน่าจะสัมภาษณ์ในเรื่องของความพร้อมที่จะเจอกับไบรตันเพราะนี่วันอังคารใช่ไหมพรุ่งนี้เตะ ไม่สัมภาษณ์วันนี้เดี๋ยวค่อยอันนำมาฝากกันแล้วกันนะครับก็โดยเฉพาะ 4-5 คนที่มีอาการเล็กๆน้อยๆแหละดูกันเล็กน้อยมากันเยอะมีอาการอาจจะจุกไข่หน่อย <laughs> บอลกระแทก ตัวลอยไปกระแทกกับเสานะก็คงมีอาการจุกหน่อยนะครับก็เดี๋ยวตามเช็คกันอีกทีนะ ประมาณนี้วันนี้ไม่ได้ดื่มน้ำเลยเพราะเดี๋ยวจะต้องไปหาหมองดน้ำงดอาหารก่อนเดี๋ยวต้องไปหาหมออาจารย์หมอนะครับอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับเช้านี้นะคงนะ มีความคืบหน้าอะไรพอสมควรอย่างที่บอก ผมไม่เป็นช่องหนึ่งที่ผมจะไม่บูลลี่นักเตะ ผมจะไม่บูลลี่ทีมแต่ถ้าเผื่อมีใครมาบูลลี่ทีมมีใครมาบูลลี่นักเตะนะผมก็เป็นอีกคนหนึ่งแหละที่กูไม่ยอมแม่งหรอก <laughs> กูต้องมีต้านมีต้องมีหือมีอือบ้างไม่ใช่เป็นเรียบร้อยหน่อมแนมไม่ใช่สไตล์ช่องนี้ไม่เป็นอย่างนี้ถูกใจก็ชอบกดไลค์กดแชร์ไม่ถูกใจก็ไม่ต้องติดตามก็แค่นั้นเอง นะทำ ช่องมันก็ประมาณนี้แหละครับอ่ะวันนี้ก็คงจะประมาณนี้นะเอาฝากไว้อีกครั้งนึงกันสำหรับมิสเตอร์เลนะครับรส original นะอันนี้เป็นแผ่นเรียบนะครับแค่เปิดก็อร่อยนะครับอร่อยจนหยุดไม่ได้จริงๆสำหรับมันฝรั่งแท้นะครับมีโปรตีนมีวิตามินก็ทานไปในปริมาณที่พอเหมาะพอควรแล้วก็ดื่มน้ำตามกันไป เยอะๆด้วยนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันในช่องเลือกซื้อเนี่ยจะขึ้นมาทางซ้ายทางขวากดไปได้เลยนะครับแล้วก็ทีมงาน AIA UT 21นะครับทีมงานที่พร้อมให้คำปรึกษาให้การบริการในเรื่องของประกันชีวิตประกันภัยประกันอุบัติเหตุประกันบ้านประกันรถยนต์ประกันอัคคีภัยทุกอย่างเลยนะครับอยากจะเพิ่มค่ารักษาพยาบาลหรืออยากจะ ปรึกษาในเรื่องของโรคร้ายแรง มีได้หมดนะช่วงนี้โรคร้ายแรงก็กลับมาอีกแล้วนะเราไม่รู้หรอกนะครับปรึกษากันได้ทักไลน์กันมา TONTCIB ภาษาอังกฤษตัวเล็กนะครับผมวันนี้คงประมาณนี้นะ ขอบคุณสำหรับการดูคลิปกันยาวๆครับขอบคุณสำหรับการไม่กดข้ามโฆษณาเป็นการสนับสนุนเป็นการให้กำลังใจที่ห่วยไปใน ทางตรงเลยไม่ต้องทางอ้อม นะวันนี้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขครับเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยฝากทักทายสบายดีพี่น้องสป.ลาวทุกท่านและขอส่งกำลังใจพี่น้องเจ้าที่ทหารและทหารพรานนะครับที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้เมื่อวานก่อนก็มีเรื่องกันอีกแล้วนะโดนเรื่องระเบิดก็รักษาขอ ปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวงนะครับรวมถึงพี่น้องทหารที่อยู่ชายแดนกัมพูชาด้วย ขอให้ปลอดภัยทุกท่านนะครับพวกท่านสุดยอดอยู่แล้วนะเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ